จิตที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมมาดี พอกระทบอารมณ์ที่ถูกใจมันก็ฟูขึ้นมา ฟูมากๆก็ลำพอง แล้วกระทบอารมณ์ที่ไม่ถูกใจนะก็ห่อเหี่ยว แฟบลงไป งั้นทั้งวันนะจิตเราอะ เดี๋ยวก็ฟูขึ้นเดี๋ยวก็แฟบลงไป เพราะเรากระทบอารมณ์ทั้งวันนะ ลองทบทวนดูนะตั้งแต่เช้ามาเนี้ย เรากระทบอารมณ์อะไรมาบ้างแล้ว ตาเราเห็นอะไรมาบ้างหูได้ยินเสียงอะไรมาบ้าง จมูกได้กลิ่นอะไรลิ้นกระทบรสยังไง ร่างกายกระทบสัมผัสยังไง ใจเรากระทบ ความรู้สึกยังไงนะ ลองนึกทบทวนดูสิ มันก็มีอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละ อารมณ์ที่พอใจกับอารมณ์ที่ไม่พอใจ แต่ว่าแม้ว่าอารมณ์ที่พอใจหรืออารมณ์ที่ไม่พอใจนะจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มี อะไรยั่งยืนสักอย่างเดียว ให้ลองทบทวนดูนะ อย่างเมื่อเช้าบางคนตื่นมา จิตใจว้าวุ่น กลัวจะมาวัดไม่ทันอะไรเงี้ย ลุกลี้ลุกลนขับรถมาก็รีบมา พอมาทันก็ดีใจ ถึงเวลากินข้าวนะ ได้ของอร่อยก็ดีใจ เจอแต่ของไม่พอใจไม่ชอบไม่สบายใจ นะ คอยอ่านใจที่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงไหม นั่นแหละสุดยอดของการปฏิบัติเลยนะ นี่สุดยอดของการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การปฏิบัตินั้นมีสองส่วนปฏิบัติในรูปแบบ กับปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ปฏิบัติในรูปแบบ ถึงเวลา ต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม วันไหนจิตฟุ้งซ่านทำความสงบไป วันไหนจิตสงบแล้วฝึกให้จิตตั้งมั่น ตอนไหนจิตตั้งมั่นแล้วเจริญปัญญาไป แยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์เห็นไตรลักษณ์ไป ซ้อมในรูปแบบให้มากทำให้มาก อย่างน้อยวันหนึ่งให้ได้สักสามชั่วโมงเราจะเก่ง จิตใจเราจะมีกำลัง แล้วพอมาอยู่ในชีวิตประจำวันนะเราจะภาวนาได้ ยากนะการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะ เคยมี บางคน มาคุยกับหลวงพ่อว่าไม่ได้ทำในรูปแบบเลย ผมปฏิบัติในชีวิตประจำวัน หลวงพ่อเห็นแล้วก็ พูดไม่รู้เรื่องหรอกอย่างเงี้ยเออทำอะไรก็ทำไปเถอะ ส่วนจะสอน มันทำไม่ได้จริงหรอก จะฝึกในชีวิตประจำวันได้นะ สติเราต้องดีจิตเราจะต้องตั้งมั่น เรื่องนี้ทำได้ เมื่อหลายสิบปีก่อนนะ ครูบาอาจารย์กรรมฐานส่วนใหญ่นะท่านจะสอน ลูกศิษย์นะ ให้พุทโธ พุทโธเสร็จแล้วให้มาพิจารณากาย นี่เกือบทั้งหมดเลยท่านจะสอนอย่างนี้ มีครูบาอาจารย์ที่ประหลาดอยู่องค์หนึ่ง คือหลวงพ่อพุธฐานิโย หลวงพ่อพุธไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะ แต่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสา นะ หลวงปู่เสาก็มีศักดิ์เป็นอาจารย์หลวงปู่มั่นอีกชั้นหนึ่ง หลวงพ่อพุธก็เป็นเณร อยู่กับหลวงปู่เสา เพราะฉะนั้นท่านก็เรียนมาหมดนะพุทโธพิจารณากายอะไรท่านทำได้หมดนะ แต่พอท่านเอามาสอนฆราวาสญาติโยม ท่านไม่ค่อยได้พูดเรื่องพุทโธพิจารณากาย ท่านรู้สึกว่าสอนไปก็เท่านั้นไม่ค่อยทำหรอก ท่านสอนกรรมฐานที่ประหลาดมากเลยนะคนฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่กรรมฐาน บอกยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ให้มีสติ เจอหน้านะท่านก็จะพูดแต่เรื่องนี้ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ให้มีสติไว้ ทำได้ไหม พวกเรายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดได้ทั้งวันแหละ แต่มันไม่มีสติ นะ มันก็เลยไม่ใช่การปฏิบัติ หลวงปู่มั่นบอกมีสติคือมีการปฏิบัติ ขาดสติคือขาดการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถ้าเรายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนะ ถ้าเรามีสติกำกับ อะไรเป็นตัวยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูด ร่างกาย ร่างกายเป็นผู้ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูด เรามีสติรู้ไปร่างกายมันเคลื่อนไหวมันเปลี่ยนแปลงคอยรู้สึกไป เรียกว่าเรามีสติรู้ นะมันจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่ม จะทำจะพูดอะไรเงี้ย มีสติรู้ร่างกายมันทำงานเรื่อยๆ ตัวสุดท้ายของท่านคือตัวคิด ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด อะไรเป็นผู้คิด ร่างกายไม่ใช่ผู้คิดแต่จิตเป็นผู้คิดนะ งั้นในที่หลวงพ่อพุธสอนนะให้มีสตินะ รู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดของร่างกาย ถ้าใจแอบไปคิดให้รู้ทัน ไม่ใช่รู้เรื่องที่คิดนะ แต่รู้ว่า จิตเรากำลังไปคิดอยู่ เรื่องที่คิดนะใครๆก็รู้ไม่ต้องปฏิบัติก็รู้ หมามันคิดหมามันก็รู้ว่ามันคิดอะไรนะ ตัวอะไรมันก็รู้ เพราะงั้นไม่ใช่รู้เรื่องที่คิด แต่ให้รู้ว่าจิตคิด สองอันนี้ไม่เหมือนกัน รู้เรื่องที่คิดใครๆก็รู้ รู้ว่าจิตคิดเนี่ย ถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติที่แท้จริง ไม่รู้หรอก นะ รู้ไม่ได้หรอกเพราะจิตไม่ตั้งมั่นพอที่จะรู้ว่าตอนนี้จิตไหลไปคิด เห็นไหมการจะรู้ว่าจิตไหลไปคิดนะ อยู่ๆมันไม่รู้หรอกนะ ต้องทำในรูปแบบก่อน ฝึกให้ชำนิชำนาญ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมไป ไหว้พระสวดมนต์นะนั่งสมาธิเดินจงกรม แค่นี้ไม่พอ ต้องรู้ทันจิตตนเองด้วย อย่างพอเราเดินไหว้พระเสร็จนะคล้ายๆนักมวย ก่อนจะชกก็ต้องไหว้ครู ไหว้ครูแล้ว เป็นการเตือนตัวเอง ว่าเราเป็นศิษย์มีครูเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ จิตใจเราจะรู้สึกอบอุ่น จิตใจเราอบอุ่นเราก็มา ทำกรรมฐาน นั่งสมาธิก็ได้เดินจงกรมก็ได้ แต่ในจุดแรกอาจจะทำไปเพื่อความสงบ ถ้าสงบพอแล้ว ก็พัฒนาขึ้นไป ทำกรรมฐานอันเดิมแหละ แต่คอยรู้ทันจิตตัวเอง เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จิตหนีไปคิดรู้ทัน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จิตไปเพ่งลมหายใจรู้ทันนะ หรือดูท้องพองยุบ เห็นท้องพองเห็นท้องยุบ จิตหนีไปคิดรู้ทัน จิตถลำไปเพ่งท้องรู้ทันนะ หรือขยับมือทำจังหวะอย่างสายหลวงพ่อเทียน ไม่ได้ขยับเอาวิเศษวิโสอะไรหรอกขยับเอาสติ ขยับแล้วถ้าจิตมันหนีไปรู้ทัน จิตมันไปเพ่งใส่มือรู้ทัน แม้เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่รู้ทันจิตตนเอง ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็คอยรู้ทันจิตตัวเองไว้ เวลาทำกรรมฐานนะจิตมันจะพลาดไปสองทาง อันหนึ่งมันจะลืมอารมณ์กรรมฐานหนีไปคิด อีกอันหนึ่งมันจะไปเพ่งอารมณ์กรรมฐาน หนีไปคิดก็รู้ไปเพ่งอยู่ก็รู้ ฝึกอย่างนี้จนชำนาญ เราจะอ่านจิตใจตัวเองออก จิตหนีไปคิดเราก็รู้จิตไปเพ่งก็รู้ เราอ่านออกเพราะเราฝึกเราซ้อม ทำในรูปแบบ ทำในรูปแบบไปนะจิตเผลอก็รู้จิตเพ่งก็รู้ แล้วทีเนี้ยพอมาอยู่ในชีวิตประจำวัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะ จิตเผลอไปดูรูป รู้ทัน จิตไหลไปคิดรู้ทัน อย่างเงี้ย คอยรู้ทันไป ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูด หรือจะคิด ก็มีสติรู้เท่าทันจิตใจตนเองเรื่อยๆไป ที่รู้ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดนะไม่ใช่รู้เฉพาะร่างกายนะ แต่เห็นร่างกายมันยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูด จิตเป็นคนเห็น นะ แต่ต้องอย่างนี้นะถึงจะถูก ไม่ใช่รู้แค่ว่าตอนนี้นั่งอยู่ตอนนี้เดินอยู่ มันจะเห็นว่าเออร่างกาย ที่มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนะมันเป็นของถูกรู้ถูกดู จิตเป็นคนรู้คนเห็น นะ จิตกับร่างกายเป็นคนละอันกัน นี้ทั้งวันเราก็จะเห็นเลยร่างกายยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูด นะจิตเป็น คนเห็นแล้วก็แอบบงการร่างกายด้วย นะ เราจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดอะไรนี้แล้วแต่จิตจะสั่งนะ จิตจิตเป็นเจ้านาย ร่างกายเป็นผู้รับใช้ แล้วแต่จิตจะสั่งไปเรื่อยๆ เราจะเห็นกายกับจิตมันทำงานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้สึกนะ ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราหรอก พอกายกับจิตมันแยกออกจากกันแล้วเราจะรู้ทันทีเลย ร่างกายไม่ใช่เรา แล้วเวลาจิตไปคิดนั้น เราก็จะเห็นเอง เวลาจิตจะคิดนะจิตก็คิดได้เอง ไม่ได้เจตนาจะคิดนะมันไปคิดได้เอง สั่งให้ห้ามคิดนะสั่งว่าอย่าคิดนะ ก็สั่งไม่ได้ เนี่ยตามรู้อย่างนี้เรื่อยๆนะ แค่จิตมันไปคิดรู้ทันอย่างเงี้ย เราจะเกิดปัญญา เห็นว่าจิตมันคิดได้เองนะ จิตเป็นธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ แต่เราสั่งอะไรมันไม่ได้ มีแต่ความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีแต่ความเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับ สั่งว่าอย่าคิดก็ไม่ได้ สั่งว่าจงคิดแต่เรื่องที่ดีก็ไม่ได้ สั่งว่าห้ามคิดชั่วก็ไม่ได้นะ สั่งว่าจงมีแต่ความสุขก็ไม่ได้ สั่งว่าจงอย่าทุกข์ก็ไม่ได้ เนี่ยพอเราเรียนรู้จิตใจตัวเองนะ เรื่อยๆนะ จะเข้าใจความจริงนะ รูปธรรม ที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทานพูดนะ ก็ล้วนแต่ไม่เที่ยง นะ เปลี่ยนอิริยาบถไปเรื่อย ไม่เที่ยง มีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกนะตลอดเวลา ไม่ใช่ตัว เราของเรา ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นแค่วัตถุธาตุ ที่มีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีธาตุไหลเข้ามามีธาตุไหลออกไปอะไรเงี้ย ตลอดเวลา มีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของบังคับไม่ได้นะ และตัวร่างกายนะ ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่เสมอ ตลอดเวลานะร่างกายเนี่ย ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา นั่งนานก็ทุกข์นะนอนนานก็ทุกข์ เดินนานก็ทุกข์ หิวก็ทุกข์อิ่มก็ทุกข์ นะ มีแต่ทุกข์ล้วนๆเลย ในด้านจิตใจเราก็เห็นว่าจิตใจมันก็ไม่ใช่ตัวเรา มันทำงานของมันได้เอง แล้วก็ไม่เที่ยง จิตสุขก็ไม่เที่ยง จิตทุกข์ก็ไม่เที่ยง จิตดีจิตชั่วล้วนแต่ไม่เที่ยง จิตรู้สึกตัวก็ไม่เที่ยง จิตหลงไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้นเลย นะ เนี่ยค่อยๆดูไปเรื่อยนะ